สวัสดีเช้าวันใหม่นะวันนี้เราถ่ายกันด้วยกล้อง GoPro นะคะ นี่เดี๋ยวจะลองคลิปให้ชาว YouTube ดูว่าเป็นยังไง ไปกัน ไปกันเลย ทำไมล่ะเนี่ย
<laughs> กาแฟ
ทำไมล่ะนี่
กาแฟเก่า
ทำไมล่ะนี่ทำไมล่ะนี่
น้องไม่เอา
ทำไมล่ะนี่
เดี๋ยวพ่อตี
ทำไมล่ะนี่
พ่อตีตูนมา
เดี๋ยวแม่อุ่นนี่
วันนี้พี่เจี๊ยบทำ เกี๊ยว อันนี้ขนมจีบ
ขนมจีบทอดอร่อยเฉยเลยอะ
เอามาทอดอันนี้เดี๋ยวอุ่น อะไรนะอ้วนอุ่นอะไรนะ
ผัดปลาดุก
อุ่นผัดปลาดุกไอพิมพ์รอกินอยู่ตักข้าวอยู่ยายเจือรอกินอยู่
กินไอ้นี่กินขนมจีบรอ
รู้แค่ว่ามันคือโกโปรที่เหลืออะไรกูก็ไม่รู้เหมือนกัน
เห็นภาพตัวเองอะ
จริงเหรอ
สวยอยู่นะ สวย
สวยอยู่ไปว่า
เห็นเหรอ
สวยอยู่ไปว่า
สวย อันนี้คืออ๋อ
นั่นคืออะไร ไอ้ไม่หวานมาวานะ พี่ว่าอันนั้นอร่อยมากเลยแต่หนูกินผัดผักกาดดองหมดเลยวะ
อร่อยอ่ะ
อร่อย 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 อร่อยมาก อร่อยมาก เนี่ยมึงอ่ะอยู่ให้เขาบ่นมึงเนี่ยกู
ตื่นก็ตื่นก่อนมึงทำไมไม่อุ่นล่ะ
หัดทำตัวเนี่ยมึงอ่ะเนี่ย
กูจะให้มึงมาทำงานให้อยู่นี้กูเวียนหัว
เห็นไหมเห็นไหมเนี่ยมึงอ่ะให้พี่กู
ใคร
มึงนั่นแหละ
เครียดเอาเลย
นี่กูเวียนหัวกูเป็นเราเป็นในนี่เป็นแบบหยุดหยุดติดติดดับดับเป็นหาแล้วมั้ง
ไวทอง หมอเขามีจิ้มไวทองแล้วนะจี
มันเป็นมันมาเป็นเผ็ดแล้วกูรู้สึกงงเงี้ยงงเงี้ย
เมนอะไรว่าเมนมาเป็นแผ่น
มาเป็นก้อนเหลือไป
เป็นยังไงว่าเมนมาเป็นแผ่น
เยอะ
คนรวยก็อย่างนั้นนะ
อ๋อยายขอมึงใช่ไหม
นี่กะ
อะไรนะต้องใส่ถุงใส่นี่ลึกลับซับซ้อน เอามาถ้ามันไม่ใส่ถุงมันจะนี่เหรอ
มีไว้ให้หมาถาม
อ๋อไม่ไว้ให้หมา เบ้ออุ้ยกูนี่เอง
มีไว้ให้หมาถาม กูอยากเก็บไว้เงี้ยเดี๋ยวใครไม่รู้เอาของกูไปอ่ะ
อ๋อโอเค
เขาไม่มีใครรู้กูรู้คนเดียว ไฟแรงเลยเพื่อน
กูชิมไอ้นี่ไป3ลูกไหมกูอิ่มวะ ไม่น่าเชื่อเมื่อกี้กูยังรู้สึกว่ากูหิวมากเลย
อิ่มแล้วเหรอ
ไอ้เจ๊ได้ยินผิดป่ะ
ก็ไม่ได้พูดอย่างนั้นเลย
พี่ไปชงกาแฟแม่มึงดิ
พี่จะไปเอาของมาส่งให้เขา
อะไรอ่ะ
ปลาเค็มไง
จะไปแล้วเหรอ แล้วเมียมึงยังไม่มาไม่ใช่
บอกมาพรุ่งนี้
ไม่ก็เอาไปให้เขาเลยไงของอะ
อ๋อเหรอ
ส่ง
ร้าน
ตอนเย็นก็ได้
ให้ใคร
บีคิง
เขาไม่ได้รีบแล้วมั้งเขารีบเหรอ
พี่บอกเขาแล้วว่าบ่ายไง
เหรอโอเคแล้วแต่มึง
น่ากินเนี่ยอร่อยขนมจีบทอด
ส่งที่ไหน
มันไม่คิง
อร่อย
อ๋อ
มาเอาไปทอด
อร่อยออก
ทอดไม่ได้เหรอ
จริงๆแค่นี้
เออจะบอกว่า
กูก็รอมึงรีวิวอยู่เนี่ยอ้วน
นี่ช้อน นี่ช้อนปกติเนี่ย
นี่มันไข่
น้องมองไม่เห็นอะ
นี่นี่
นี่
ใส่น้ำมากกว่ามันจืดกว่าเดิม
เดี๋ยวตั้งไว้
ไข่ข้างในยังเย็นอยู่เลย
ไม่หรอกเป็นน้ำนะ
มันมี 3 อันต้องจำได้ บุ๋มโคตรน่ากินเลยอะ
แขนมือแขนกูนี่จะพันกันไปถึงไหนเนี่ย
ทำไมมันอร่อยจังวะ
อ่ะถ่ายกูด้วย
ถ้าเรียนสามสี่อันเลย กับข้าวมันอุ่นเยอะนะ
วันนี้ไม่มี
ไม่มีงาน
ทำไมแม่
ดีไหมลองใช้ดีไหม
น้อย
ถึงเกิดมาเก่ง
หาอะไรอ่ะ
แต่ดีแต่ว่าตอนโหลดอะตอนโหลดวิดีโออะเข้า
ขนาดนี้
เนาะ
โทรศัพท์อะไม่รู้ความจำมันจะพอเปล่าแล้วภาพมันจะได้อันนี้เปล่า
รีพ่อรออยู่ไม่ต้องรีบรีพ่อรออยู่
จริงๆเขาต้องให้ลงคอมไงโหลดลงคอมแล้วก็ตัดในคอมอย่างเงี้ยไม่รู้กูจะทำเป็นเปล่านี่กูยังไม่รู้เลยวิดีโอที่กูถ่ายวันนี้จะได้ปลอดภัยป่ะเนี่ย ถ่ายได้แต่ว่าอาจจะลงคอมตัดเป็น YouTube ได้หรือเปล่าไม่รู้เหมือนกัน
นี่เก็บไว้ฉันสักหนึ่งลูกนะ
ลองดูนี่
ฉันขอกินสักลูก ลูกเดียวพอ
ไม่กล้ากินเลย
ชีวิตน่าสงสาร
กินนะลูกลูกเดียวพอเอาไปเลย
เกรงใจ
กินข้าวกับปลาเค็มยายแตนเลย
มากินข้าวปลาเค็ม
อร่อยที่สุดเลยนี่แกกินไม่ได้หรอกแกเป็นไต
นี่เราเป็นแม่แบบไหนเนี่ย
แล้วเรียกทำไมอ่ะ
แม่ที่ไหนวะเยาะเย้ยลูก
เราเป็นแม่แบบไหนเนี่ย
แม่แบบไหนวะเยาะเย้ยลูก
เดี๋ยวมันก็ร้องไห้อีกหรอก
เดี๋ยวแต่ร้องไห้หรอกจะเจือ มึงรู้ยังว่ากูเหมือนใคร
แม่กิน
มึงรู้ยังกูเหมือนใคร
แม่กินแทนแล้วลูก
มึงรู้ยังจิ๋มเหมือนใคร ไม่ต้องถามนะจิ๋มเหมือนเจือ ชอบแกล้งคนอื่นอ่ะ แตนบอกว่าอิจฉาว่ะ อ้าวแม่มูมีแตน แต่ร้องไห้ สวัสดีทุกคนเด้อมากินข้าวกันเด้อพี่น้อง แซ่บ กูอิ่มมาแล้ววันนี้กูไม่ได้กินเลยนะกินกาแฟไป2 แก้ว
ลูกพี่กินนมจีเบียร์นะ
แล้วก็ 3 เม็ด
กูเก้าอี้มาแล้วนะ
เออว่ะทำไมมันนี่มันปกติมันก็มันกินไม่ค่อยอิ่มมันนี่มันดูซึกว่ามันอิ่มง่ายวะ ออกอะไรวะรอกอเอาบอป้าแตนถาม
อืม
เยียบ
เราก็ยังเลื่อยหลู
ยังมีอยู่ลูกหนึ่งป้าแตน เดี๋ยวบอกเพื่อนๆก่อน ไตปลาแห้งรอบนี้ปรับราคาเด้อป้าแตนบอกว่าทูให้ไม่ไหวแล้ว บอกเพื่อนๆก่อน
เอามาก็ได้เอาไว้เอามาสักสองลูก เอามาสักสองลูก
ป้าแตน 2-3 ลูกพอไม่ต้องเยอะ
สองลูกพอแล้วไอ้นี่มีไหมรอกอสุกอะ
มะละกอสุกด้วยว่ะ
เอออยากกินรอกอสุกมากกว่ารอกอสุกบ้านแต่อร่อย
น้องจีผอมลงเปล่าใช่จ้า พี่เจี๊ยบมันลดน้ำหนักอยู่มันไม่กินมื้อเย็น
ที่รู้ดึก
มานี่พี่มันบอกว่าเดี๋ยวเพื่อนมา กินกับเพื่อนอีกแต่มันไม่ค่อยได้กินหรอกพี่จีอ่ะมันจะไปกินนู่นรอปีใหม่ไปกรุงเทพเนี่ย
ไม่ได้ไปกรุงเทพไปชุมพร
ไปไหนไปชุมพร
เอาน้ำหนักไว้
กรุงเทพไปมีนา
อ้าวแม่ไม่ไปแล้วจะไปชุมพรนะ แต่แม่ก็มาแม่ก็ไปไม่ใช่แต่แม่ไม่ไปแล้ว แต่แม่มารับแม่
อืมเขารับตรงนี้
อ๋อแม่ คอยไปค่ากลับ
อืม
ที่การวะนะ
อืม
พี่ขานั่งรถเหรอ
บ้านเขาอืม
แล้วเพื่อนแม่พาไปเที่ยวอ่ะ
ก็แค่ว่าเดี๋ยวแกไปทีเดียวไง
อ๋อไประยองทีเดียวเลย
หนังไประยองอีกเหนื่อยอะปล่อยแม่มันมาทั้งเนื้อไปเลยไง
อืม อ๋อ
เอาหมดเหนื่อยอะไกลอะชุมพรเราก็ไประยองก็
ไม่เหนื่อยเราถ้าจอดบ่อยๆอ่ะไปที่ไวพรครับไปอุบลอ่ะไอพรขับพาไปอุบลอ่ะตอนแรกฉันก็คิดว่ามันจะเหนื่อยนะ
เราไม่เหนื่อย
แต่ว่าพอจอดแล้วลงเดินอ่ะไม่เหนื่อยแต่ถ้า
เจือเหนื่อยอะ โอเค
นั่งอยู่ในรถอาจจะเหนื่อย
เพราะเราไม่เหนื่อยเจือเหนื่อยไง
แต่แม่อาจจะเหนื่อย
นี่มันจอดตลอดทางอ่ะ พอถึงปั๊มตรงไหนมันก็จอดแล้ว
ให้ยืดขา
โอ้ย แม่แกไม่เงาดอยน่ะหน่วยมาด้วยคุยกันตลอดทาง
อ๋อดีแล้วคุยกันจ้อยจ้อยจ้อยอะนานอยกับแม่
คิดถึงอยู่ด้วยใช่ไหม
อืม
เดี๋ยวที่แล้วไปเจอไหม
เจอ
ไปหาใครเลย ไปหาแต่แม่เลี้ยงแม่บุญธรรม แม่ถึงนัวอย่าบับไง
ใครอะ
อย่าบับบ้านอยู่ติดกันนะ
กูไม่ไปไหนเพปีไม่อยู่บ้านดูนั่ง ฉันไม่ชอบไปไหนเทศกาลนะ อึดอัดมากห้องน้องห้องน้ำก็แย่งกันใช้ ค่อยอึดอัดเลยเทศกาลอ่ะ
กูก็ไม่ได้ไอ้นี่หรอกหนองคายมันย้ายไปไงไม่ต้องไปละ ใจมัน
ไปเถอะยายผักค้อนมั้งยู่ทำแต่งานทั้งปีอะ
มัน ย้ายไป
ไปกับหนองทรายไม่เปลืองด้วย
ไม่ต้องห่อได้เลยแต่เราเก่งใจเราก็ถือบางนิดหน่อย ถือกินเองนะ ต่างย่างนะย่ากินนะ
แม่หนองทรายเขาก็เข้าใจสถานการณ์แล้ว เขาหลักมึงเขาก็
เข้าใจ
support มึงแล้วนะ
เอาเลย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 วะ เอาเลยพี่น้องพิมพ์เอาเลยเอาเลย
อยู่บ้านเหมือนกัน อุ้ยไปหาปอดีกว่า ไปหาปอแฟนรักดีกว่า จองน่าจะคิวแน่นไปหาปอก่อน แบงก์ก็น่าจะไม่ว่างแม่เขาน่าจะพาไปเที่ยว ไปหาปอดีกว่า
แบงค์ลูกใครวะ
แบงค์หรือแมว
อ๋อแต่ปอนี่หนู
ปอหรือดก
หนูดองวันนี้วันเกิดพี่โซ่อะ
เลอ ไม่ไปอวยพรเลย
อวยพรไปแล้ว อวยพรไปแล้ว
ดกเป่าเทียนเหรอวันนี้ สวัสดีคุณยายสวัสดีจ้าจริงค่ะน้องคนเยอะมาก ป้าไปไหมไปไหนไปไหนอะนา
พีชข้าวไหม นี่ลองชิมดูก็อร่อยเลยพีชลองชิม
นาป้าจะไปไหนอะ
โอ้ยเลย อืม อร่อย
<laughs> ดอกบอกว่าเสือก
<laughs> ไม่เสือกค่ะ ชอบเพื่อนด่าชอบ
ผีแขนบังกล้องกูแล้ว
ต้องมันไม่ขึ้น
กินข้าวยังวะ
ยัง
มีผัวด้วยเหรอ
มีตัวไหนอะข้าวมัน
ผัวโกรธอยู่ผัวโกรธเมื่อวานมีปากเสียงเรื่องการทำงานกันนิดหน่อย
ไม่ทราบ
กูได้ยินอะไรแว่วๆแต่กูไม่ได้ใส่ใจกูคิดว่าเป็นเรื่องปกติ ลูกพี่อะถามกูบอกว่าไม่รู้เหมือนกัน
มันเป็นกิจวัตรประจำวัน
กูบอกว่าเป็นกิจวัตรของสองคนนี้เป็นเรื่องปกติมั้งเออ
ถามลูกพี่ไม่ชินเหรอ
นี่ชินนะ
กูรู้สึกชินกูได้ยินแว่วๆแต่กูไม่ได้สนใจเลยใช่ไหมพ่อกับแม่มึง
เลี่ยงกันเลยไอ้นี่มึงเอาปลาเก็บ
กูไลฟ์สดอยู่ด้วยไหม
อ้าวนี่ใครเหลือไว้กูลูกนี่
อ๋อก็มึงบอกว่ามึงขอกินสักลูกหนึ่ง
เกม
แม่ไง
เยอะมากนะเราอะเรากินกี่ลูกเราจำได้ไหม
อิ่มว่ะทำไมวันนี้อิ่มจริงวะ
สี่ลูก
ไม่จริง
วันนี้อิ่มแบบอิ่มแรงอะ
ห้าลูก
ไม่จริงโกหก
เพิ่มมัน
ห้า
มันว่าเหรอ
แม่ไปนี่
วันนี้อิ่มแบบอิ่มแรงอะ
อันหลังนี้ถ้าจะจริง
เดี๋ยวต้องบอกว่า เราไปบอก คนทำว่าให้ไปถอดไข่ อาจจะขาวนะร้อน แปลกๆอันนี้มันไม่เปรี้ยวนะ
วันนี้คอมเมนต์ขึ้นแล้วพี่ยุ้ยอะเนี่ยอิ่มแล้วแพนอิ่มแล้วแพนกินไม่ไหววันนี้เป็นอะไรไม่รู้วันนี้กินได้น้อยผิดปกติแบบมากๆด้วย อยู่ๆก็รู้สึกจุกรู้สึกอิ่มรู้สึก
ตอนเช้างั้นแหละ
ไม่ได้กินอะไรเลยนะกินกาแฟ2แก้วแล้วก็นี่แหละ เพิ่งมากินเมื่อกี้เลยหน้าไลฟ์เลยกินทุกอย่างหน้าไลฟ์หมดเลย แต่อิ่มแล้วไม่ไหวแล้ววันนี้จุกท้องจุกคอ ขนมจีบ3ลูก แล้วก็ หมูกระเทียมอีกประมาณ3 คำ
เดี๋ยวกูจะทำอะไรนี่กิน
แล้วก็ปลาดุก5-6 ชิ้น
เดี๋ยวรอสัก3-4 วันนะ แกงส้มต้องกินไม่ได้ว่ะหน่อไม้ แกงปลากระดองกันเลย แกงส้ม
ยาทำก็กินนะก็ทำหม้อเหล็กๆดิ
หม้อแกงส้มหน่อไม้กับเนี้ยปลาดุกเนี้ยร่อย
กูกินปลาได้อะทำไมกูจะกินไม่ได้อะ กูก็ตักแต่ปลามากิน
ซอสแกงส้มไม่ได้กินนานแล้วคิดถึง
เออ ไม่กินก็หลูมึงนั่นแหละ นะเจ๊นะ
เกลือด้วยเผ็ด
กูบอกเจ้าวะเจ๊พัดปลาดุกไม่ใช่เพชรแม่ไม่กล้ากิน
ไม่เผ็ดแม่
แม่แกว่าแกกลัวแซบทอง
เดี๋ยวชิมไปคำหนึ่ง
เผ็ดเหรอ
แต่ปลาเค็มร้อยนะ
กินหมู
ลุงบอกว่ารู้บอกลุงวะลุงแม่กินปลาเค็มข้าวกับปลาเค็มอย่าให้แกกินเยอะเลยบอกว่าของลุงอะไม่เป็นไรหรอกของลุงอะมันเป็นแบบปลาเค็มเราทำ
กินเรื่อย เนี่ย
ปลาจะไหล
เองอะ คือมันบายใจมาเลยที่แบบมันปลาเค็มที่ทำกันเองแล้วเรารู้ว่ามันใส่แค่เกลือ
แล้วปลามันก็สดอ่ะ
เออปลาคุณภาพก็ดีมาก
ไม่ดองอะไร
ดูไลฟ์อยู่ไปเจอคนนั้นเขามาคุยเรื่องคนเป็นความดันวะที่ว่าเป็น heat stroke เป็นอะไรมันจะช็อกอ่ะเขาว่าให้เอาน้ำแข็งประคบคอหรือว่าเอากินยาลมแม่เพราะว่ายาลมช่วย ถึงคำถามของกูก็คือแล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าเขาความดันขึ้นนะ มันจะบ้องบ่อยังไง
ก็อาการเขาต้องมี ต้องดูแลตัวเองด้วยจิมเพราะถังปวงอะเราให้คนอื่นไปดูแลไม่ได้หรอกอย่างว่าอะเมื่อเราเจ็บเราต้องบอกว่าเราเจ็บ
อืม อืม
ให้ช่วยหน่อย
พอมีอาการแปลกๆแล้วก็วัดดูซะ
ไม่ไหว
ถ้าไม่มีที่วัดอะแม่
พอรู้ตัวกินยา
ก็นั่นแหละที่รู้ว่าแล้วอาการเราจะรู้ได้ยังไงว่ามันจะเป็นยังไงอะปวดหัวเงี้ยเหรอ
เติมยาความดันเม็ดนึง
แกเชื่อไหมว่าแกก็เพราะว่าแกไม่อยู่ร้อนไง
พูดให้คนข้างๆฟัง
อืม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 
ไม่อยู่ร้อนที่อบๆอ่ะ
อืม
มันที่บ้านเนี่ยอยู่ในห้องมาหมาไม่ดีนะ
พอดี
สวัสดีคุณยายเจียและครอบครัว
สวัสดีค่ะ
พูดยากเรื่องความดันฉันน่ะฉันฟังเสร็จแล้วฉันก็มาสงสัยว่าอ้าวแล้วสมมตินะสมมติอ่ะไม่ต้องไหนไกลอ่ะสมมติแม่ฉันอย่างเงี้ย แม่ฉันมีอาการอย่างเงี้ยฉันจะรู้ได้ไงแม่ฉันมีอาการอ่ะ
อีกไปเลยกลาง
หรือว่ารอให้เขาบอกอีกทีนึงใช่ไหม
ต้องมีถ้ามีคนแก่ต้องมีเครื่องวัดความดันไว้ที่บ้าน
อืม
ไม่มาก้อนผอนะ
อืม
ว่าไอ้ผอร้อนนะ ไอ้ผอเรายุ่ยเรารู้ไงน้ำตาลตกอ่ะ นะ
กูปรับเสียงกล้องไม่เป็นน่ะเจี๊ยบเดี๋ยวรอก่อนแซ่
ไม่เป็นไรมึงปรับกันมาแต่ว่ามันมีเสียงอะไรเพิ่มขึ้นไง
ใช่มึงก็จะได้เสียงติ๊ดติ๊ดนั่นแหละมึงจะได้รู้ว่ากูมาแล้ว
มากูจะได้วิ่งไง
<laughs> นี่มึงพูดแบบนี้เหลือลูกเพจร้องไห้นะพี่เจี๊ยบทำไมไม่อยากคุยกับลูกเพจหรอ
กลัว กล้องเหรอ
กลัวกล้องหรอ
ไม่กลัวเบื่อ
<laughs> มันเป็นเคี้ยวรู้ไปหมดแหละวันนี้
ไม่เบื่อได้ไง
ไอแป้งยังไม่มานะฝาก FC ชาวไอแป้งด้วยไอแป้งตกรถไฟ <laughs> ซึ่งสำหรับฉันนะไม่ใช่เรื่องแปลกใหม่เลยแป้งตกรถไฟอ่ะเป็นเรื่องปกติมากเลยตกรถมันตกรถประจำ
มัน รถออก8 โมงเอ้ย11 โมง18ใช่ไหม ไอ้แป้งออกจากบ้าน8 โมง รถเครื่องมันรถเสียมันไม่เผื่อรถเสียไง
รถก็เล่นสิรถมันน่ะ
รถเครื่อง
อ๋อ
ไอ้ไปต้องอ่ะ
อืม
ดับ อย่ารถไม่ค่อยได้ขับ
อ้าวแล้วใครจะขิดอะเจี๊ยบ
ก็รถไม่ค่อยได้ขับไง
อ๋อมันจะมึนหัวปวดหัวใช่ป่ะ
ใช่ ปวดท้ายทอยมาก
กล้องใหม่ยังไม่ชินใช่ไหมกล้องใหม่อะชินแล้ว
ความดันนะ
เอาทำไมดับอะแพน
แต่แพนอะไม่รู้ว่ามันจะภาพมันดับ
ทำไมหน้าจอดับอะ
แต่มันเลนอยู่มันมีไฟพริบๆอยู่ไหมมีไฟแดงๆไหม
อืม
ข้างล่างมันแดง
เหมือนถ่ายละครอยู่เลย
มัน เออ กล้องใหม่อะโอเคนะแต่ว่าแพนอะยังไม่รู้ว่าเวลามันดูดเนื้อคลิปเข้ากล้องแล้วไปตัดต่อมันจะชัดเหมือนกับที่เราถ่ายไหม แต่ถ้ามันเอาลงคอมได้อะคือความคมชัดของคอมมันน่าจะดีกว่าอะไรเงี้ยก็เดี๋ยวลองดูก่อนเนี่ยวันนี้คลิปแรกวันนี้อาจจะทำไม่ยาวมากแหละสัก10 นาที12 นาทีพอ ยาวมากก็กลัวเดี๋ยว
แพนดูไอ้นี่นะที่ชามี8 ตอนเองน่าสนุกเนอะ
ชิชา
แต่เพิ่งมาแค่2 ตอน ที่ใบเฟิร์นเล่นอะ
ไม่กูเชื่อไหม
เล่นกับ เมทินีอะ
มึงเชื่อไหมว่ากูไม่เคยดูหนังใบเฟิร์นเล่นเลยนอกจากสิ่งเล็กๆที่เรียกว่ารักเหลืองเดียวนอกนั้นที่ใบเฟิร์นเล่นที่ว่าดังๆอะไรก็แล้วแต่กูไม่เคยดูเลย
เออ
<laughs> ไม่รู้เป็นไรเหมือนกันแต่กูชอบมันนะใบเฟิร์นมันน่ารัก
อย่างเงี้ยมัน
แล้วมันไปอยู่ประเทศไหนอะ
กูชอบดูละครเอ้ยกูชอบดูหนังเจี๊ยบกูไม่ชอบดูละคร
มันคนประเทศไหนที่มันเข้ามาถึงลักลอบเข้ามา
แล้วอยู่เวียดนามธรรมะ
กูว่าเวียดนามนะ
ไม่พูดถึงใครนี่
ไอ้ไว้ฟื้นนี่แหละที่มันแสดงเรื่องนี้
อืมพูดภาษาต่างประเทศด้วย
นี่ข้ามมาข้ามประเทศ
อ๋อนี่คุยถึงเรื่องหนังกันเหรอ
ดูแล ดูแลวันนี้ค่ะมาลูกก็ดูแม่ แต่ว่าไม่อยู่ประเทศได้ผมมันไม่อยู่เวียดนามไม่รู้ว่าเป็นพม่า
เขาอาจจะไม่
แต่พม่าไม่ใช่เสียงพม่านะ
แต่ก็ผมเป็นภาษา
แม่เขาอาจจะไม่เอ้ยถึงบุกประเภทที่ซ้ำกลัวมีความละเอียดอ่อนของนั่งอะไรแบบเนี้ย้เขาอาจจะ
โอ มันไม่มันเออใช่ใช่ใช่ประมาณ
ไม่
ไม่ใช่มันพูด
นั้นแหละ
เอ้ยอ่ะ
ภาษาแปะ
นั่นแหละเขาอาจจะไม่เอ้ย
มันพูดแปลก
ๆลุยหลงต้อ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 งไหนมา
ไม่พูด เออ
ๆแต่ลุงตุงนี่ตุงนั่งนี่มัน
ก็ทำให้มัน เดี๋ยวเขาจะกลัวด่าม้าเดี๋ยวนี้ก็ได้ก็ด่าม้าไป
ไอ้นี่นะ
จริง
กลัวมีปัญหา
ตอนมี
เรื่อง เรื่องแมวไอ้เรื่องนั้นยังมี
อืม
<laughs> โอ้โห
เดี๋ยวนี้มันมีด่าม้าหมดก็ต้องระวัง ที่ชาสนุกเล่นบ่อยๆเดี๋ยวก็รู้ไม่มันเล่นได้แล้วมันเหลือแค่ว่าดูดภาพเข้าโทรศัพท์นั่นแหละว่ามันจะชัดคมชัดแบบที่ถ่ายไหมถ้าดูดภาพแล้วอัพออกมาง่ายอะไรอย่างเงี้ยคือมือถือเนี่ยเราถ่ายมือถือแบบนี้ปุ๊บใช่ไหมพอเราถึงเวลาเราไปตัดต่อง่ายเลยไม่มีอะไรแต่ว่าไอ้กล้อง
นุก
GoPro เงี้ยพอเราถ่ายในกล้อง GoPro เสร็จเราต้องไปดูดเข้าโทรศัพท์ให้มันแอปลิงก์กันอะแล้วก็ให้วิดีโอต้องโหลดวิดีโอทีละวิดีโอทีละวิดีโอเข้าโทรศัพท์แล้วก็ไปเอาวิดีโอมาตัดต่ออีกทีนึงนึกออกไหมมันเหมือนขั้นตอนมันเพิ่มขึ้นอะแต่ภาพมันอาจจะคมชัดแบบใจที่เราหวังไว้หรือเปล่า
แล้วก็ทีนี้เลื่อนได้
อืม
ถ้าถ่ายทอดสดอ่ะ
ถ่ายทอดสดยังทำข้างขึ้นเพจไม่ได้ ไปทำขึ้นช่องตัวเองอยู่เมื่อคืนไลฟ์ไปหน่อยนึง แต่ภาพมันสวยอยู่นะแต่ภาพมันจะออกมืดๆครึ้มๆนิดนึง ลูกเกดโหดเหี้ยมมากชื่อชาเป็นซีรีส์มีไม่กี่ตอนพี่ได้สนุกดีไม่ชอบดูซีรีส์
8 ตอน
ชอบดูไอ้นี่ชอบดูหนัง เมื่อคืนก็ดูหนังเมื่อคืนดูหนังโคตรจี้กันหนังแบบหนังบู๊แบบสมัยก่อนอะหนังบู๊แบบ หนังบู๊ แบบรุ่นโบราณที่ไม่มีเอฟเฟกต์อะไรยากที่ไม่ได้เข้าใจอะไรซับซ้อนอะแบบเปิดมาถึงก็ยิงกันอะนอนค่ำเงือลุงสองคน
แม่ดูหนังจีน เรื่องเขย่าตะวัน <laughs> อย่างนุก
แต่นางจีนมันทำไอ้นี้นะ
<laughs> อย่างนุกอะ นางเอกเป็นโรคอะไรวะเป็นโรคไต ถึงพระเอกเป็นโรคอะไร
กูไปเห็นนั่งใน YouTube อะนางจีนอะใน YouTube อะมันเอามาทำกระฉับกระฉับยังไงไม่รู้นะมันทำเหมือน
ทำดี
เป็นซีรีส์อะแบบกระฉับฟุบฟับฟุบฟับแต่ภาพน่ารำคาญเวียนหัวดูแล้วเวียนหัว
มันจะเล่าบางทีซับซ้อนอะ
ในยูทูบบางที่มันตัดบางตอน
ย้อนไปย้อนมา
นั่นแหละ
ยุกยิกยุกยิกอะดูแล้วก็ยุกยิกยุกยิกแต่แม่ก็ชอบดูอ่านซับด้วย
วันนี้ถ่ายคลิปแค่นี้ก่อนนะสำหรับชาว YouTube ไม่รู้ว่ายังไง <laughs> ถ้าคลิปนี้อัพไม่ได้ก็เดี๋ยวค่อยตั้งวิดีโอใหม่ถ่ายตอนเย็นอีกรอบนึงแล้วกัน <laughs> อันนี้ลาชาว YouTube ก่อนนะคะ ขอบพระคุณที่รับชม ขอบคุณที่ติดตามจ้า
ช่วยพิมพ์นะ